ยอดเสาไฟที่ผมส่องตรงนั้นนะครับ ระยะนั้นก็ประมาณ 280-290 เมตรเลยนะครับ เส้นนี้แบบมองง่ายมากๆนะครับพี่ๆ ดำคมนะครับ เลนก็ใสระดับ HD เลยนะครับผม นะใสจัดนะครับ สายตาแตกเลยว่าได้นะครับ ผมส่องเองผมยังชอบเองเลยนะครับ ระยะที่ผมส่องก็ตรงนู้นเลยนะครับพี่ๆ เสาไฟข้างโรงงานตรงนู้นเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ ไกลจัดเลยนะครับ ไกลจัดเลยนะครับ ส่องโดยเจ้ากล้องรุ่นนี้เลยครับพี่ นี่เลย เทพแห่งกล้องนะครับ นี่ Vortex นะครับ Diamondback นะครับ 6-24x50 นะครับนี่ตัวนี้นะครับส่องโดยเจ้ากล้อง Vortex ตัวนี้เลยนะครับ เจ้ากล้อง Vortex Diamondback ตัวนี้นะครับ เป็นกล้องระบบสปริงนะครับ ทนแรง recoil ได้สูงนะครับพี่ๆ นี่นะครับ เป็นกล้องระบบสปริงนะครับ มีปุ่มสปริงอยู่ เป็นของแท้ 100% เบิกร้านปืนวังบุรพานะครับพี่ๆ นี่ตัวจริงแบบ ดุดันจริงๆนะพี่นะ สมชื่อเขาจริงๆนะ Vortex Diamondback เนี่ย นี่ ระยะใช้งานเขาก็ได้ตั้งแต่ 10 เมตรนะ 10 เมตรถึง 300 เมตรโดยประมาณนะครับพี่ๆ เดี๋ยวให้ดูก่อนนะ เป็นหน้าเลน 50 นะพี่นะ เป็นเส้นขยายตามนะครับ ยิ่งซูมก็ยิ่งขยายตามเส้นก็ยิ่งใหญ่ขึ้นไปเป็นเงาตามตัวนะครับพี่ๆ นี่ เดี๋ยวน้องไปรีวิวเพิ่มเติมให้ดูนะครับ ไปกันเลย Let's go สวัสดีครับพี่ๆ วันนี้พบกับช่อง Spice Telescopic นะครับผม วันนี้นะครับน้องเจ้ากล้องเทพนะครับ หรือว่าเทพเจ้าแห่งกล้องนะครับ นะ พี่ๆหลายท่านรู้จักดีนะครับ ค่ายนี้เลยนะพี่นะ Vortex นะครับผม Vortex Diamondback นะครับ 6-24 นะครับคูณ 50 FFP นะครับ ตัวนี้เป็นตัวกล้องเทพนะครับผมนะ พี่ๆหลายท่านนี่ชื่นชอบกันมาเยอะมากนะครับ ตัวนี้ทั้งคุณภาพทั้งชื่อเสียงเขานี่แบบไม่ต้องพูดถึงกันนะครับ แค่บอกว่า Vortex ก็รู้คุณภาพแล้วนะครับว่าสุดยอดแค่ไหนนะครับผม เดี๋ยวผมขอรีวิวของแถมให้ฟังก่อนนะพี่นะว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวน้องจะไปคุณสมบัติกล้องให้ฟังนะครับผม ของแถมก็จะมีผ้าเช็ดเลนครับพี่นี่ผ้าเช็ดเลนเขานี่ สวยงามมากๆนะพี่นะ ผืนใหญ่เช็ดได้ทั้งกล้องเลยนะพี่นะ ใบสมุดคู่มือนะครับ ตัวนี้มีท่อบังแสงให้นะพี่นะ แล้วก็ตัวครอบเลนเขาจะเป็นแบบยางยืดนะพี่นะครอบหน้าครอบหลังนะครับ แล้วก็มีขาจับนะพี่นะ มีระดับน้ำตั้งกล้อง มีไฟฉายคาดหัวนะครับ ของแถมครบเซตแบบนี้เป็นชุดพร้อมใช้งานเลยนะครับพี่ ไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่มเติมแล้วนะพี่นะ มาเดี๋ยวผมรีวิวคุณสมบัติเจ้ากล้อง Vortex Diamondback ให้ฟังนะครับ ใช้งานง่ายพี่นะครับ ใช้งานง่ายไม่ยุ่งยากนะครับ บางคนมองว่าโอ้โหราคาเขาสูงอาจจะยุ่งยากหรือเปล่า ไม่ยุ่งยากเลยครับพี่ใช้งานง่ายมากๆนะครับ เจ้า Vortex Diamondback 6-24x50 ตัวนี้เป็นปรับนอกนะครับพี่ ปรับนอกล็อกได้ set zero ได้นะครับ นี่นะครับ ไขออกนะครับก็ set zero ได้แล้วนะครับนี่ ปรับขึ้นลง ปรับซ้ายขวานะครับนี่เขาจะมีสเกลบอกนะครับ ละเอียดมากนะพี่นะ set zero ได้นะครับ เป็นปรับหลาข้างนะครับพี่เป็นปรับหลาข้างเห็นไหมครับนี่ ระยะหลาก็เริ่มตั้งแต่ นี่นะครับ10หลา5หลาก็แล้วกัน นะ5หลาจนถึง infinity นะครับ300หลาถึง infinity ไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ แล้วก็ปรับซูมนะครับพี่นะ ปรับซูมก็ได้ตั้งแต่6เท่าจนถึง24เท่านะครับพี่ๆนี่นะครับ แล้วก็มีปรับตาหลังนะครับพี่ๆสำหรับพี่ๆท่านไหน มีปัญหาด้านสายตาก็ใช้ปรับตาหลังช่วยได้นะครับนี่ สำหรับพี่ๆท่านไหนนะครับ สายตาปกตินะครับ ไม่จำเป็นต้องปรับตาหลังช่วยนะครับ แค่ตั้งกล้องให้ตรงจุดแค่นั้นก็ใช้งานได้แล้วนะครับ นี่ แล้วก็เจ้า Vortex Diamondback ตัวนี้นะครับ เป็นกล้องระบบสปริงนะพี่นะ เป็นกล้องระบบสปริงดันเฟืองนะครับ ทนแรง recoil ได้สูงมากนะครับ ใช้ได้ทุกปืนเลยนะครับ ไม่ว่าลูกกดนะครับ ปืนลม 5.56 นะครับไรเฟิลนี่ใช้ได้สบายนะครับผม นะพี่ๆท่านไหนหากล้องดีๆ ราคาแบบโดดๆหน่อยเจ็บแต่จบนะ ตัวนี้ตอบโจทย์นะพี่นะ แนะนำเลยนะครับ ฝากไว้ด้วยนะพี่กับเจ้ากล้องนะครับ Vortex นะครับ Diamondback 6-24 50 นะครับ ตัวนี้ ผมลืมบอกตัวนี้เป็นเส้นเล็งขยายตามซูมนะครับ เป็น FFP นะครับ นี่นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับผม นี่ช่องทางการติดต่อนะครับผม Facebook นะครับ ชื่อเพจนะครับ เบอร์โทร ID Line นะครับผม พี่ๆท่านไหน แอด ID Line ไม่ขึ้น น้องย้ำเลยว่าเอาเบอร์โทรน้องแอดขึ้นมาได้เลยนะครับ ขึ้นเหมือนกันนะครับพี่ๆนี่ สำหรับวันนี้นะครับ ช่อง Spy Telescopic ก็ ลาไปก่อนนะครับพี่ๆ แล้วเจอกันใหม่ครับ